สวัสดีครับวันนี้ Tatarr พาเที่ยวจะพาท่านไปเที่ยวอยุธยานะครับ เมืองเก่านะครับ วันนี้จะไปที่วัดธรรมิการาชนะครับ วัดนี้ก็จะมีประสบการณ์เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ วัดนี้เป็นวัดที่อยุธยานะครับ พอเดินเข้าไปในวัดนะครับ เป็นวัดเก่าเหมือนกันนะครับ วัดเป็นวัดเมืองเก่านะครับ พอเดินเข้าไปในในวัดนะครับ หมาเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม หน้าประตู <laughs> เดินเข้าไปหมาเยอะมาก มารุมเห่าอยู่คนเดียว เห่าไม่พอแล้วก็ว่าทำไงดีเนาะหมามันเห่าเยอะจังเลย เราคิดว่าสงสัยวัดนี้จะไม่ค่อยมีคนเข้านะหมาเห่าเยอะมาก เจ้าหน้าที่วัดเขาก็บอกว่าหมาไม่กัดนะ แต่ว่ามันมาเห่ารวมเราไงเราก็กลัวเนาะ พอไปหลังวัด พอผ่านหน้าวัดไปได้ไปหลังวัด จะไปไหว้หลวงพ่อขาวที่ เป็นโบสถ์โบสถ์เก่าที่มีหลวงพ่อขาว องค์ใหญ่อยู่ข้างใน หมาด้านหลังวัดก็รุมอีก <laughs> มันก็ไม่ถึงกับรุมหรอกแต่ว่ามันเหมือนแค่ว่ามันจ้องมาเห่าเราคนเดียว เห่าเราคนเดียวแล้วทีนี้ก็เลย หมาน่ะมันมันไปขวางประตูไม่ให้เราเข้าประตูประตูโบสถ์ไปไหว้พระค้ำขำเพิ่งถึงบางอ้อพอดีไปเจอ หลวงพี่เป็นพระอยู่ในวัด ท่านบอกว่า หมามันเห่าสิเพราะว่ามันนึกว่าเราเป็นฝรั่ง เห็นหัวทองทองนึกว่าฝรั่งเพราะเขาบอกว่าจะมีพวกฝรั่งที่เป็น backpacker พวกที่ถือกระเป๋าข้างหลังก็เดินมานะ พวกเนี้ยมันจะแปลกๆไงหมามันเห็นแปลกๆมันก็เลยเห่า พอมันเห็นใครหัวทองทองมันคิดว่าเป็นฝรั่งแปลกๆมามันก็เห่าเลย <laughs> มันไม่ยอมไม่เข้าโบสถ์เลย ถึงบางอ้อบอกอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็เรียกว่าถ้าผมดำๆมันไม่เห่านะ แต่นี่ผมแดงมันก็เลยเห่า <laughs> ขำมันจะตาย <laughs> วันนี้แปลกๆ ประสบการณ์ชีวิตนะครับท่านผู้ชม สรุปเพราะว่าเราวันนั้นผมทองนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าเป้ด้านหลังด้วยนะครับ มันจะก็จะดูคล้ายๆ ฝรั่งที่ backpacker นะครับ ก็เลยโดนเห่าไปหน่อยนะครับ